กรวยเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติ ทรงตัน มีฐานเป็นรูปวงกลม และมียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน เมื่อลองเอากรรไกรมาตัดบริเวณหน้าข้างของกรวยแล้วคลี่ออกมา จะพบว่าหน้าข้างของกรวยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง และฐานของกรวยจะเป็นรูปวงกลม โดยที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับเส้นรอบวงของวงกลม ในชีวิตประจำวันของเราสามารถพบเห็นสิ่งของที่เป็นรูปทรงกรวยได้ตัวอย่างเช่น โคนไอศกรีม หมวกปีใหม่ กรวยกระดาษ กรวยจราจร และหลังคาปราสาท เป็นต้น